Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
วันนี้วันหยุดนะครับ หยุดยาวพ่อเอ็มก็พาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะมาเที่ยวที่สวนนะครับ สวนเกี่ยวกับพวกสวนเที่ยวแนวเชิงธรรมชาตินะครับ มีให้เล่นน้ำให้ จับสัตว์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ จะมี พวกจระเข้ให้เด็กๆได้จับด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่จระเข้ตัวใหญ่ๆเหมือนพวกนี้นะครับ เพราะพวกนี้จับไม่ได้นะ ถ้าจับแล้วมันจะงับเราเอานะครับ ผมเนี่ย อันนี้คือบ่อของเขานะดูดิเนี่ย เดี๋ยวไปดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ทจับจระเข้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่
จะมี
สวัสดีครับทำอะไรทำอะไรทำอะไร
บ้านน้องบาซิล บ้านน้องฟิวเจอร์นะครับ เตรียมมาถ่ายน้องนะครับ
เก่งมากครับไปนั่งที่เดิมลูกไป
เดี๋ยวออมเล็ตจะจับจระเข้นะครับ
มองกล้องมาลูกมองมา มองกล้องมา จุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย สุดยอดเลยนั่งที่เดิมครับมา
จระเข้บอกว่าไม่อินไม่อิน
มองกล้องคุณแม่หน่อยลูกมองกล้องคุณแม่นะครับยิ้มหล่อๆหน่อยยิ้มหล่อๆหน่อย
โดนบังคับ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บเลยโอ้โห สุดยอดอาเจมา อาเจมองกล้องปลาด้วย
ออมเล็ต
ยกขึ้นหน่อยโอเค เจจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยโอ้โห
<laughs> เก่งมากอ่ะ มันไงเป็นตัวมันเป็นไงบ้าง ตัวมันแข็งไหม
มองกล้องลูกมองกล้องคุณแม่นะครับ
เหรอ น้องเฌอเบ็ทอยู่ไหนน้องเฌอเบ็ทจับยัง
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
นี่ครับเด็กๆครับมาจับจระเข้กันนะครับ
บ้านน้องไทนี่นะครับ
ออมเล็ตจับดิลูก จับหน่อย
มันทำไมนะ
ออมเล็ตจะจับลูกจระเข้
เด็กลงคือยังไงลูก
ออมเล็ตจับยัง
มันกัดแล้วมันจะหมุนตัวใช่ไหมตอนสมมติว่าแล้วมันอยู่ในน้ำมันจะทำให้แขนเราขาดมันก็คือมัน
เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับจระเข้นะครับเดี๋ยวดูออมเล็ตออมเล็ตนี่ออมเล็ตได้จับแล้วออมเล็ต
พอหมุนตัวมันแขนเราก็ไม่ได้บิดตามใช่ไหมงั้นถ้าโดนจระเข้กัด
ออมเล็ต นี่ลูกจระเข้ หอมหอมหอม
รีบเข้าไปกอดปากมันไว้ครับ กอดปากมันแน่นๆเลย
<laughs> หอมทุกตัว
อย่าเพิ่งดึงแขนออกมันดึงไม่ออกอยู่แล้วให้เรากอดปากมันแน่นๆ
นะครับเขาก็บรรยายเกี่ยวกับ ให้ความรู้เกี่ยวกับจระเข้นะครับผมเผื่อน้องๆไปเจอจะได้ระวังตัวด้วยนะนี่
แล้วก็ถ้ามันหมุน ทำไม เราก็หมุนตามมัน มันจะหมุนไปทางไหนเราก็หมุน
เข้าสวนนะครับคุณต้องมีสัตว์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งชนิด
ออมเล็ตเบื่อจระเข้แล้ว
ออมเล็ตเบื่อแล้วออมเล็ตอยากกลับแล้ว
มาให้เด็กๆได้เรียนรู้สัตว์ตัวนี้จะขนเยอะๆหูยาวๆกระโดดเก่งๆ
อยู่จระเข้นานแล้ว ออมเล็ตอยากไปที่อื่นแล้วครับ
กระต่ายใช่ไหมเอาลุงเอเอากระต่ายมา
ยังมีอีกหลายด่านเลยนะครับผม
ลูกเดี๋ยวเราต้องไปสวนก่อนลูกเมื่อกี้นะครับพี่ไอจับเพื่อนดูแล้วนะครับลูกดูแบบเมื่อกี้นะครับลูกคุณเพื่อนจับเวลาจับแบบนั้น
ออกมาทำไม เบื่อ รอนานนะครับเขาก็เบื่อ
แล้วก็เวลาจับห้ามโยนใส่เพื่อนห้ามโยนลงพื้นนะลูกนะเพราะ
นี่เดี๋ยวเราจะไปจับกบต่อนะครับไม่รู้ว่าไปตรงไหนนะ เดี๋ยวรอออมเล็ตก่อน
กบตัวนั้นจะเป็นกบทอดกระเทียมทันทีเลยนะลูกเพราะจะ
เดี๋ยวเราจะไป จับกบกันต่อนะครับผม
ออมเล็ต หาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่เจอเลย ได้นะคะ ออมเล็ต <laughs> เสียงกรี๊ดแบบ ออมเล็ต เฌอเบ็ทหายไปไหนน่าจะไม่จับกบแน่เลยค่ะ ออมเล็ตเฌอเบ็ทอ่ะ
กบบนหัวไหมกบบนหัว เอากบไว้บนหัว
เฌอเบ็ทไม่ได้ยินแม่อูนะคะ นี่เจอเฌอเบ็ทแล้วเฌอเบ็ทอยู่นี่ เฌอเบ็ท ออมเล็ตเรียกน้องมา
เมื่อกี้ไปลุยฝนมาเหรอ พ่อเอ็มไม่ได้ตามไปถ่ายนะครับโอ้โหได้จับกบไหม แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยใส่ชุดชูชีพอ๋อมีเล่นน้ำมี
zipline
เดี๋ยวพ่อเอ็มตามไปถ่ายได้ไหม ได้นะครับเดี๋ยวเราตามออมเล็ตไปดูออมเล็ตเล่นน้ำนะครับผมโอ้ตอนนี้ย้อนแสงนะหน้าดำปีเลย